สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในรายการสนุกกับหมากล้อม
สนุกกับหมากล้อม วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันดีครับ
วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายครับ
อ๋อ ความหมายของการฆ่าตัวตายนั้นเป็นอย่างไรครับ
ก็คือการที่เม็ดหมากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ลงไปแล้วไม่เหลือลมหายใจครับ
อ๋อครับ คุณลองสาธิตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ เราจะมาดูกันในรูปแบบแรกก่อนนะครับ ถ้ามีรูปแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วสีขาวลงนี้ครับ ก็ไม่สามารถลงได้นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายของสีขาวครับ เพราะว่าสีดำนั้นได้ล้อมสีขาวหมดแล้ว ก็ถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายครับในอีกรูปแบบหนึ่งครับ สีขาวก็สามารถที่จะวางตรงนี้ได้ครับ
วางได้เพราะอะไรครับ
เพราะว่าไม่ถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายของสีขาวครับ เพราะว่าสีขาวนั้นได้ล้อมสีดำไว้หมดแล้วครับ ก็เท่ากับทำให้สีดำนั้นเหลือแค่ลมหายใจเดียว และในเมื่อสีขาววางตรงนี้ครับ ก็เท่าปิดลมหายใจของสีดำหมดครับ และจึงกินสีดำได้ครับ
อ๋อครับ แล้วถ้าสีดำมาวางไว้ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายครับ เพราะว่าสีขาวนั้นได้ล้อมสีดำไว้หมดแล้ว และในเมื่อสีดำลงอย่างนี้ก็เท่ากับสีดำเหลือลมหายใจเดียวครับ
อ๋อครับ ถ้าแบบนี้ล่ะครับ ถ้าสีดำมาวางไว้ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
สีดำก็สามารถกินได้ครับ เพราะว่าสีดำนั้นได้ล้อมสีขาวจนหมดลมหายใจแล้วครับผม
อ๋อครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อยากจะมาสมัครหมากล้อมหรือสนใจให้มาที่ห้องม สองทับสาม สำหรับวันนี้ ผมเด็กชายพงษ์พันธ์มานาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสาม
ส่วนผมเด็กชายจิรพัฒน์แสงดาว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสาม
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ